ตรงนั้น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 มันต้องเจอ secret สักคนหนึ่งมั้งเหรอวะไม่รู้ยืนเหม่ออยู่หรือเปล่ายิบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าไงครับ
สนใจเล่นกิจกรรมจากทางเราไหมครับผมเพียงแค่ตอบคำถามให้ถูกคุณก็จะได้รับกาชา100 ลูกสนใจเล่นไหมครับ
พร้อมค่ะ
ชื่อของผมอ่านว่าอะไรครับ
อะไรอ่ะอีกาสลิปเหรอ
เอาดีๆครับอีกาอะไรครับให้โอกาสอีกทีนึง
ไม่รู้
เอาอีกาอะไรสายสาย
ค่ะ
สาย
<laughs>
ไอ้สายอะไรแล้วครับตอบมาซะสินี่เขาแบบกำลังเป็นไวรัลในสายอะไร
ไม่เอาเรา กาสายคอนเทนต์เหรอ อีกาพูดมาก
เฮ้ยอันนี้ชื่ออีกาหรืออันนี้บอกอีกา
สายแรปเหรอ
โจ
สายอะไรอ่ะไม่รู้ว่า
อีกาสายแรปอะไรวะที่เขาชอบแบบว่าไปแบบบินโฉบแล้วแบบชอบให้คนเปิดบัตรอะใน TikTok อะ
โหไม่รู้อ่ะไม่ได้ดู
แม่ง
TikTok ด้วยอ่ะพี่
ขึ้นต้นด้วยลอลิงสายอะไร
ไอ้ลอลิงไอ้ โอ้ยหนูมาโชว์ skill ความโง่ให้พี่รู้ทำไมเนี่ย
นี่เดียว
สายลับ
ตอบดูสักที
อ๋อว่ะพี่อย่าเอาความโง่ของหนูมาโชว์ใครแบบนี้สิ
ไม่มีใครโง่กันนั้นเองแค่ไม่รู้พี่ภูมิใจในตัวเองมากเจอกัน
โอ้ย